รักต้องรอค่ะ
เป็นการรอความหวังจากคนที่แอบชอบทั้งที่เรารู้คำตอบดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกคือเขาเป็นผู้สื่อข่าวไปทำข่าวตามพื้นที่ต่างๆจะเห็นเขาบ่อยมากเราก็เลยชอบเขาคอยติดตามเขาเริ่มส่งจดหมายข่าวเขาไปใน ไอ จี ได้รับจดหมายหรือยังเขาบอกว่าได้รับแล้วหลังจากนั้นก็คุยกันทาง ไอ จี เหมือนแบบถามคำตอบคำเหมือนเขาก็ค่อนข้างไว้ตัว
มันอารมณ์แฟนคลับปะ
คือ ใช่ใช่อารมณ์ประมาณแฟนคลับจริงๆที่เราทักไปเราก็ไม่ได้อยากเป็นแค่แฟนคลับประมาณต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโอกาสได้เจอกันเราก็เลยไปเจอเขามีของให้เขาก็ถ่ายรูปกันปกติบางครั้งเราถามไปเนี่ยตอบช้าบ้างหรือบางครั้งก็วันสองวันกว่าจะตอบล่าสุดเนี่ยก็พยายามขอเจอเขาแต่ต้องบอกว่าเราพยายามทำสิ่งดีให้เขามาตอนวาเลนไทน์เนี่ยเราก็ส่งจดหมายดอกกุหลาบไปให้หรือถ้าเขาไปทำข่าวต่างจังหวัดแล้วเขาเช็คอินที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็โทรไปขอเพลงให้เขาในวันวาเลนไทน์ทั้งที่เขาก็รู้ตัวนะว่าเราขอให้แต่ล่าสุดเราอยากเจอเขาอีกครั้งนึงก็เลยทักเขาไปว่าขอเจออีกครั้งได้ไหมเขาก็ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เราเจอคือเรามีความฝันที่เราอยากรับราชการมันต้องมุ่งมั่นอ่านหนังสือจริงจังเราก็บอกเขาว่าขอเจอหน่อยเพราะเดี๋ยวกลางปีอ่ะเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะเขาก็ไม่เปิดโอกาสให้เจออ่ะตัดสินใจคือรอไม่ได้แล้วอ่ะฉัดเป็นคนที่แบบเวลาอยากทำอะไรหรือชอบใครเราต้องบอกเขาไปไม่งั้นมันอึดอัดเพราะว่าเราก็อยากรู้คำตอบด้วย
อ่า
ฉัดคิดว่าเขาจะตอบว่าอะไรอะคะ
จริงๆอ่ะตั้งแต่หนึ่งมีนาเนี่ยเราจะไม่สนใจอะไรแล้วจะแบบตั้งใจอ่านหนังสือไปเดือนกุมภาพันธ์เราเลยขอเจอเขาก่อนเจอเนี่ยเราก็ทำการ์ด ดี ไอ วาย ขึ้นมาอีกแต่ในการนั้นอ่ะมันมีประเด็นอยู่ก็คือว่าประมาณเป็นสองหน้า เอ สี่ เราบอกความรู้สึกของเราไปหมดเลยว่าครั้งเนี้ยเราไม่ได้เขียนมาในฐานะแฟนคลับนะแต่วันที่ไปหาเขาเอาไปให้เนี่ยเขาไม่อยู่ก็ไม่ได้ทักไปหาเขาอีกเลย สี่ถึงห้า วันหลังจากที่เขาได้รับของเขาก็ส่งรูปมาว่าได้รับแล้วนะเราก็พยายามไม่ตอบไม่อ่าน ไอ จี เลยแต่พอไปไปมาๆเราก็อยากลองไปกดถูกใจที่รูปสองรูปในเดเล็ก ไอ จี นะคะพอตอนเย็นเขาก็ตอบกลับมาว่าแล้วเป็นไงคือยังไม่ได้เปิดอ่านแล้วก็ยังไม่ได้ตอบ
น้องฉัตรคาดหวังว่าเราน่าจะเป็นอะไรได้มากกว่าแฟนคลับกับผู้ประกาศข่าวอะไรเงี้ยล่ะคะ
ใช่ค่ะคาดหวังคือหนูพยายามทำอะไรดีๆให้เขาไม่ได้อยากเป็นแค่แฟนคลับ
ฉัตรแต่ว่าต้องเผื่อใจนะเราเลือกคนเดียวไม่ได้ถูกปะในทุกความรักค่ะไม่ต้องเป็นแบบเป็นแฟนคลับหรือเป็นใครก็ตามเป็นเพื่อนคนทำงานในที่เดียวกันแม้กระทั่งเป็นเจ้านายลูกน้องในที่สุดเราเลือกฝ่ายเดียวไม่ได้การพยายามทำอะไรดีๆไม่ได้แปลว่าเราต้องได้ความรักดีๆจากเขาตอบมาเสมอไปเขาทำงานในจุดเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้มองเราเหมือนที่เรามองเขาถูกปะเขาก็เลยต้องวางตัวให้ห่างไว้เพราะกลัวว่ายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งให้ความหวังก็มีนะการที่น้องบอกว่าน้องโทรศัพท์ไปขอเพลงจากตามร้านต่างๆเขาก็แอบจะตกใจเบาๆว่าเหมือนเราเฝ้าติดตามเขาอยู่ทุกระยะออกแนวสะกดรอยตามบางคนก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเข้าใจในมุมน้องแต่น้องต้องเข้าใจในมุมคนอื่นด้วยเหมือนที่เราพูดบ่อยๆค่ะรักเขาเราไม่ผิดเขาไม่รักเราเขาก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันและพี่เชื่อว่าหัวใจของหนูก็มีค่าพอด้วยคนทุกคนมีสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันหมดนั่นแหละ
ค่ะ
พี่ก็ไม่แน่ใจนะคะเผื่อเผื่อไว้ก็แล้วกันความตั้งใจของน้องอะเออน้องชอบคนเนี้ยน้องรักคนเนี้ยต้องบอกเขาในบางมุมอะค่ะก็อาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขาตกใจได้นะคะความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นรักกันหรือเป็นแฟนกันบางทีมันไม่ได้เริ่มต้นจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินเข้ามาแล้วบอกว่าฉันรักเธอนะเธอมาเป็นแฟนฉันเถอะอย่างเดียวอะแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อไปในอนาคตข้างหน้าชอบใครก็ตามต้องบอกเขาไปก่อนเลยค่ะเพื่อให้เขาตอบมาเลยว่าจะเอายังไงบางทีในความสัมพันธ์ของคนมันไม่ได้อย่างใจขนาดนั้นนะคะ
พี่ว่ากับคนบางคนอาจจะมีความสุขแค่การสื่อสารไปสื่อสารมาแต่อย่าเพิ่งคาดหวังว่าสิ่งที่เราทุ่มเท แล้วต้องได้มาได้ดั่งใจ
Club Friday รักต้องรอ